ช่วงที่แล้วเราคุยกันค้างอยู่ที่แนวทางการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนตีกัน อ่ะน้อง น้องว่าสาเหตุมาจากอะไร อืม
ผมว่าเครื่องแบบที่ไม่เหมือนกันเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเป็นคนละพวกกัน
ครับ
จริงครับ เพราะว่า ดูอย่างพวกเนตรนารีกับยุวกาชาดนะ
อืม
พวกนี้ตีกันบ่อยครับ
อืม อ่า แล้วยังไงดีอะอย่างนี้เอาเป็นว่าก็ใส่เครื่องแบบให้เหมือนกันหมดเลยดีไหมอ่ะ
อ๋อไม่ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวตกลงกันไม่ได้อีกว่าเครื่องแบบแบบไหนดี
อืมอ่ะเราเสนอมาทำไมอ่ะ
อ้าวก็แล้วพี่ถามทำไมอะฮะ
อ้าวก็บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟัง คือไอ้เรื่องเนี้ยนะ
ครับอาเชิญครับ
ผมได้เข้ากับที่ประชุมแล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ย
อ่า ได้ข้อสรุปว่า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวคือแนวทางแก้ไขของเราเนี่ยคือการเราจะจัดรณรงค์
เออรณรงค์รูปแบบไหน
เดี๋ยว ก็คือเราจะจัดคอนเสิร์ตต่อต้านการยกพวกตีกัน
เอ่อยกพวกตีกัน แต่ว่าคราวที่แล้วนี่ก็ตีกันในงานคอนเสิร์ตเลยนะครับ
ก็ใช่แต่ว่าคุณไม่เข้าใจไงคือ เวลาเราจัดคอนเสิร์ตต่อต้านอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างอย่างต่อต้านเทปผีซีดีเถื่อนอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมถามหน่อยเถอะ
อ่า
ไอ้พวกพ่อค้าที่ขายเทปผีอะมาไหม
เอออันนี้ผมไม่รู้
ทำไมไม่รู้เราก็ต้องไม่มาไง ก็อย่างเนี้ยถ้าต่อต้านการตีกันไอ้พวกตีกันก็ไม่มาก็
อืม
เอ่อเอ่อคือคืออย่างนี้นะครับ
เท่านี้
มาเชิญครับ
ผมว่าการแก้ปัญหานี้น่าจะเริ่มที่สถาบันครอบครัวนะครับ
อืมครับ
คือครอบครัวเนี่ยควรจะมีบทบาทในการดูแล ลูกหลานของท่านนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะผู้ปกครองเนี่ยควรจะได้มีโอกาสพูดคุยกับเด็กบ้างนะครับ
อืมครับ อันนี้อันนี้น่าฟังนะครับ อ่ะ น้องอ่ะ
ครับ
คุยกับคุณพ่อบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้คุยครับ
อ่า
พ่อตาย
ต่อ
คือคือพ่อโดนแทงตายตั้งแต่ตอนเรียนช่างกลเนี่ย
กระจอก
เออคือ
ยัง
คืออย่างนี้ครับคือ
ไม่
ครับเชิญครับ
พ่อเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของผมเองแล้วก็
อืม
ตอนที่พ่อเขาโดนแทงตายเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วผมก็จำหน้าคนแทงได้ด้วย
อืม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เราก็ได้แต่หวังกันว่าเหตุการณ์แบบนี้เรื่องแบบนี้คงจะไม่หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งสังคมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ ตอนหนุ่มๆนี่ไว้หนวดหรือเปล่าเนี่ย เออคุณนะ
เปล่าไม่ได้ไว้ผมไม่ได้ไว้
ไหนดูดิ
ดูไม่เรียบร้อยโอ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
นักเรียนนี่ไงคนที่ฆ่าพ่อเธอ
โอ้อ้าวไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำ
เนี่ย
เนี่ยผมผมไม่ได้ทำมามาผมไม่ได้ทำผมก่อน
เออ มามามา อันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยนะ
เออ
มานี่เลย
เออ
สารยศ
ผมไม่ไหวแล้วครับ ช่วงนี้วันนี้ลากันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ